Hello ครูตักกี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่บนถนนลอยฟ้าจังหวัดน่านนะคะ เดี๋ยวครูตาจะดูบรรยากาศสวยมากเลยนะคะ นี่ ให้ดูตรงนี้ ดูค่ะ ถนนลอยฟ้าก็จะคล้ายๆกับว่า ถนนมันอยู่ตรงสันเขานะคะ ของสันเขาแหลมๆนะคะ ของภูเขากี่ลูกเดียวใช่ไหม โอ้ เริ่มชันแล้วนะคะ นี่ สมคำล่ำลือนะคะ แต่รถเยอะมากเลยค่ะ รถเยอะมากๆ ไม่ควรมาหน้าเทศกาลเท่าไหร่ โอ้ แก๊งมอไซค์เยอะมากเลยนะคะ ดูค่ะ สวยมากเลย นี่ มีแค่จุดนี้เหรอ
นี่ไปเรื่อย
อ๋อ ไปเรื่อยๆ ยาวกี่เมตรคะถนนลอยฟ้า
ประมาณ 500 เมตรครับ
ถนนลอยฟ้าจะมีระยะทางนะคะ ยาวประมาณ 500 เมตร ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ จบแล้ว
โอเค จบแล้ว ตรงนี้ก็สวยนะคะ จุดแวะพักอีกจุดหนึ่งนะคะ บนถนนลอยฟ้า ดอยภูคานะคะ ตรงนี้เรียกว่า 1715 นะคะ ทำไมถึงเรียก 1715 นะคะ เดี๋ยวครูตั๊กจะพาเดินไปดู โอ้ สวยนะคะ สวยทุกที่เลยค่ะ ไปเดินไปดู 1715 คือตรงนี้นะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติดอยภูคา เนี่ยค่ะ <laughs> บรรยากาศคนเยอะมากนะคะ ก็จะประมาณ เป็นจุดแวะพักรถ แล้วก็เป็นจุดที่วิวสวย เราสามารถมาแวะพักถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ นี่ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครูตั๊กมาถึงบ่อเกลือสินเธาว์นะคะ บ่อเกลือสินเธาว์ภูเขานะคะ หนึ่งเดียวในโลกเลยนะคะ ที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กจะพาเดินเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มมาปุ๊บก็จะเป็นทางเข้าเลยนะคะ นี่ค่ะทางเข้า แสงเยอะมากไม่รู้ครูตั๊กถ่ายมองเห็นหรือเปล่า นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศเริ่มต้น โอ้ ก็จะบ้านๆแบบนี้เลย ได้อารมณ์ของชาวเขานะคะ เดินเข้าไปเรื่อยๆ เราก็จะพบกับบ่อเกลือบ่อแรกอยู่ตรงนี้ ถ้าเอามอไซค์ออกนี่จะได้บรรยากาศกว่านี้ <laughs> จุดแรกก็คือ จุดนี้เลยนะคะ จุดนี้เดี๋ยวครูตาจะพาเข้าไปดู เขาล็อกประตูไว้นะคะ เอ้ย ชน นี่บรรยากาศภายในนะคะ ของ บ่อเกลือนะคะ ของการกลั่นเกลือต้มเกลือนะคะ ตอนนี้นะคะครูตั๊กอยู่ที่บ่อเกลือนะคะ ตอนนี้ครูตั๊กเข้ามาดูการทำบ่อเกลือโบราณนะคะ สุดยอดมากเลย เข้าได้ไหมคะ
เข้าได้ครับถ่ายรูปได้
อันนี้คือเกลือที่ทำเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่แล้วครับพร้อมบรรจุ
โอ้เขาก็จะมาบรรจุอย่างนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ
จากหม้อต้มนะคะ ต้มเสร็จเนี่ยค่ะ ต้มจากตรงนี้ เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ นะคะ โอ้ เดี๋ยวไปเยี่ยมชมบ่อเกลืออื่นกันนะคะ
อันนี้กันไม่
บรรยากาศนะคะ เดินเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ในบ่อเกลือ ตรงนี้คือเขาเอามาตากเกลือไว้นะคะ โอ้ บรรยากาศบ้านๆมากเลยอะ แต่แสงมันเยอะไม่รู้ได้ไหมอะวิดีโอ แสงเยอะมาก ตอนนี้ก็จะเป็นข้างในดู โอ้โห ดู สุดยอดเลย อันนี้ก็คือกระทะที่ใช้ต้ม โอ้โห โอ้ นี่ เดี๋ยวนะ ดูไม่ได้
จะตกหม้อกระทะอยู่ข้างหลัง
อ๋อเหรอ เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวหามุมก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งนะคะ อุ้ย สุดยอดมากๆเลยค่ะ โอ้ บรรยากาศนะคะ ข้างในบ่อเกลือโบราณ ก็จะมีอะไรขายเยอะเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเกลือ
คือเทใส่น้ำแล้วก็แช่ได้เลย
โอ้ นี่ก็ เป็นบ่อเกลืออีกบ่อหนึ่ง
จะช่วยดูดความชื้นค่ะ ความร้อนจะช่วยคลายเส้น
โอ้อันนี้ยิ่งเจ๋งอ่ะ ดูสิ
แล้วก็เร่งเลือดลมไหลเวียนดี
เข้าดูได้ใช่ไหมคะ
พอแช่เท้าเสร็จมันจะเบาแล้วก็สามารถ
บ่อเกลือโบราณ อยากถ่ายกับตรงนี้ด้วยอ่ะ สวยมากเลยนะคะ โอ
ถ้าสังเกตก่อ้นที่เราจะเข้า
นี่
ตัวถ้าเป็นสปาแบบไนโอรี่เขาจะ
บรรยากาศ
เป็นการกระตุ้น
สุดยอดเลย เดี๋ยว ครูตั๊กขอถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่ง
ของระเหยแล้วก็เกลือ ถ้าต้องการความชุ่มชื้นให้ใส่ผงนมผง
สุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอด สุดยอด ตรงนี้จะเป็นบ่อเกลือโบราณที่ เขาใช้น้ำข้างในนี้ขึ้นมาทำเกลือนะคะ เดี๋ยวสักหน่อยครูตั๊กจะปีนขึ้นไปดูนะคะ
ไปแล้วเด็กๆไปแล้วนะ
มันแบบว่าน่าประทับใจมากเลย ปาขึ้นไปดู เอาเดี๋ยว โอ้โห ดูค่ะ ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ <laughs> มันมืด น่าจะเป็นน้ำข้างในอะนะคะ
ลึกมาก
มันลึกอะนะคะ ไม่เห็นอะไรเลย บริเวณบรรยากาศนะคะ เดินชมมาเรื่อยๆก็จะมาเจอสะพานตรงนี้นะคะ แต่ขึ้นไม่ได้ค่ะ สะพานพังแล้ว ส่วนทางนู้นนะคะ ก็จะมีกระทะที่เขาแช่ไว้ เอาตรงนี้ก็มีนี่ แช่ไว้เพราะว่ากระทะพวกนี้เขาใช้ต้มเกลือนะคะ เกลือมันเกาะก็เลยเอามาแช่ในน้ำ ให้น้ำล้างออกประมาณนั้น เนี่ยค่ะ ที่เห็นนี่คือกระทะ แม่น้ำก็จะยาวไปนะคะ ตอนนี้มันแดดแรงมากๆเลยนะคะ ร้อนมากเลย อันนี้ก็คือบรรยากาศที่บ่อเกลือ โซนคนเยอะมากค่ะ มันอัดวิดีโอยากมากเลย คนยังกะกองทัพนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในอีกสักหน่อย ต่ออีกสักหน่อยนะคะ ก่อนจะกลับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศอีกครั้งนะคะ คน เริ่มน้อยลง เมื่อกี้คนเยอะเกินไปนะคะ เข้าไม่ได้เลยซอยเนี้ยนะคะ ข้างในแต่ละจุดก็จะมี การต้มเกลือข้างในนี้นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ เกลือที่ต้มเสร็จเขาก็จะเอามาวางขายแบบนี้ อันนี้ก็คือที่ครูตั๊กให้ดูเมื่อสักครู่ เป็นบ่อน้ำนะคะ ตัวนี้ จะเป็นตัวบ่อเกลือ เขาจะตักน้ำจากตรงนี้ไปทำเกลือนะคะ
มาหลบ
ไปดูโซนอื่นกัน อ๋อกำลังตัก โซนนี้ก็จะเป็นขายของขายเกลือขายอะไรอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย เป็นหมู่บ้านโบราณนะคะ น่ามามากๆเลย บรรยากาศก็โอเคนะ แต่คนเยอะไปหน่อยนะคะ โอเค บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละค่ะ คือตอนนี้ครูตั๊กหูอื้อมากนะคะ ไม่รู้พูดค่อยหรือ <laughs> พูดดังอะไร ไหน มีโซนไหนอีก โซนนี้คืออะไรเหรอ อ๋อ โซนนี้จะออกไปถนนแล้วนี่
เฮียก้าไปไหนแล้ว
บรรยากาศบริเวณรอบนอกก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครูตั๊กก็ จะลงเขาแล้วนะคะ จะเดินทางกลับแล้ว เดินไปรถแล้วก็จะขึ้นรถกลับเลยนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละนะคะ ก็โอเคนะคะ ถ้าผ่านมาบนภูคาก็มันผ่านจุดนี้อยู่แล้ว เราก็ลองแวะดูนะคะ บรรยากาศโบราณโบราณดีมากๆเลยนะคะ บนดอยนะคะ โอเค พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวครูตั๊กจะเดินทางกลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย